ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิด ห้า อันดับราศีดวงดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช็คดวงจากหมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดังที่ล่าสุดได้เผยออกมาว่า เปิดอันดับราศีดวงดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีทั้งสิ้น ห้า ราศีด้วยกัน จะใช่ราศีของคุณหรือไม่ ไปเช็คดวงจากหมอช้างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับที่ห้า ชาวราศีเมษ อันดับที่สี่ ชาวราศีพิจิก อันดับที่สาม ชาวราศีมังกร อันดับที่สอง ชาวราศีตุล และอันดับที่หนึ่ง ชาวราศีมีนค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ